สวัสดีค่ะ วันนี้โบจะมาแต่งหน้าหวานๆแบบนี้นะคะ ในลุคที่เราจะไปเดทกับคุณแฟนคุณสามีนะคะ ในวันวาเลนไทน์นั่นเองนะคะ ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็คืออยากจะเอาให้หวานที่สุดนะคะ แต่ก็ยังคงคอนเซปต์ว่าอยากให้ผิวหน้าบางเบาแบบสบายๆแบบเป็นธรรมชาติค่ะ วันนี้ก็จะไม่มีการลงรองพื้น แล้วก็ไม่มีการลงคอนซีลเลอร์ใดๆทั้งสิ้นนะคะ ก็จะมีลงเพียงสกินแคร์ตามปกติตามลำดับขั้นตอนของโบอะค่ะ แล้วก็จะลงด้วยตัว Dream Skin ตัวนี้ นะคะแล้วตามด้วยโลชั่นกันแดดของชำนาญคลินิกตัวนี้นะคะ ธรรมดามากเลยนะคะ เป็นโลชั่นน้ำนมค่ะ แล้วก็ตบทับด้วยแป้งฝุ่นของลอร่านะคะ ค่ะ ก็เดี๋ยวไปดูเลยนะคะว่าลุคง่ายๆของโบเนี่ยที่ออกมาให้หวานที่สุดเนี่ย โดยที่เราไม่ต้องแต่งหน้าหนาๆจะเป็นยังไงนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ เริ่มจากลง eye primer ทาบางๆทั่วเปลือกตาก่อนเลยค่ะ ระหว่างรออายแชโดว์เซ็ตตัวนะคะ โบก็จะมาเขียนคิ้วก่อนค่ะ โดยที่โบจะใช้อายแชโดว์สีน้ำตาลเข้มในการวาดโค้งคิ้วก่อนนะคะ แล้วค่อยๆถมสีลงไป จนกว่าเราจะพอใจในโค้งคิ้วของเรานะคะ แต่อย่าถมจนคิ้วเข้มเกินไปนะ ไม่งั้นจะเป็นคิ้วชินจังเกินไปค่ะ หลังจากที่เขียนคิ้วเสร็จแล้วนะคะ โบก็จะมาใช้มาสคาร่าสำหรับปัดขนคิ้วนะคะ ช่วยปัดให้ขนคิ้วมันเรียงตัวสวยขึ้นเป็นธรรมชาตินะคะ ต่อมาโบจะใช้อายแชโดว์สีชมพูประกายน้ำตาลลงบริเวณทั่วเปลือกตาเลยนะคะ ค่อยๆเกลี่ยไปเลยค่ะ สีจะให้ความวิ้งวาวดีค่ะ เสร็จแล้วโบจะลงอายแชโดว์สีน้ำตาลประกายทองบริเวณช่วงหางตานะคะ จนมาถึงกึ่งกลางเปลือกตาค่อยๆเกลี่ยไปค่ะ เหมือนสร้างเชฟตาของเราอะค่ะ จากนั้นโบจะใช้สีน้ำตาลเนื้อแมทในการคัดเบ้านะคะ ค่อยๆเกลี่ยไปค่ะ สร้างโครงเบ้าของเราให้ลึกชัดเจนขึ้นค่ะ ต่อมาโบจะใช้สีครีมเนื้อแมทลงบริเวณใต้โหนกคิ้วนะคะ เพื่อให้ใต้โหนกคิ้วของเราดูมีโค้งคิ้วที่ชัดเจนขึ้นค่ะ และลงบริเวณที่หัวตา และอย่าลืมเลยนะคะ ลงที่ขอบตาล่างด้วยค่ะ เพื่อให้ขอบตาล่างเราดูเฟรชสดใสเป็นธรรมชาติมากขึ้นค่ะ ต่อมาโบจะลงอายไลเนอร์แบบดินสอบริเวณขอบตานะคะ ทั้ง inner ด้านในและขอบตาด้านนอกนะคะ เขียนเป็นเส้นบางๆค่ะ เพื่อที่ตาจะได้ดูไม่คมจนเกินไปค่ะ หลังจากนั้นโบจะใช้อายแชโดว์สีน้ำตาลเข้ม วาดทับเส้นอายไลเนอร์ที่โบเพิ่งเขียนไป เพื่อที่ให้เส้นอายไลเนอร์คมชัดขึ้นและดูฟุ้งมากขึ้นค่ะ ต่อมาโบจะใช้ไฮไลท์ชนิดดินสอ สีเบจชมพู ไลท์บริเวณขอบตาด้านล่างจนถึงกลางตา และบริเวณหัวตานะคะ เพื่อให้ดูสดใสฟุ้งฟิ้งน่ารักน่ารักค่ะ ขั้นตอนการทาตาง่ายๆก็เสร็จไปแล้วนะคะ คราวนี้เราก็จะมาดัดขนตาปัดมาสคาร่ากันนะคะ มาสคาร่าเนี่ยโบจะปัดสองรอบ แต่ใครจะปัดสามรอบก็ได้นะคะ เพื่อความแน่นค่ะ ต่อมาโบก็จะลงแป้ง แม็ก Mineral Light Skin Finish นะคะ ในการเซตผิวหน้าของเรา เพื่อเตรียมผิวให้เรียบเนียนก่อนที่จะลง bronzer และ blush on ค่ะ คราวนี้ก็มาถึงเวลาการลง shading บริเวณกรอบหน้าให้ดูเล็กเรียวนะคะ ประหนึ่งว่าเราเป็นผู้หญิงที่ผอมบอบบางที่สุดในโลก อย่าลืมลบเหนียงด้วยนะคะ เหนียงค่ะเหนียง ต่อมานะคะ ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะคะ คือไล่ดั้งค่ะ ถ้าเราไปนั่งดินเนอร์ไปนั่งเดทกับผู้ชายใต้แสงเทียนแล้วดั้งแบบมันก็ไม่ไหวนะคะ ไม่โอเคค่ะ หลังจากนั้นโบจะใช้อายแชโดว์สีครีมเนื้อ matte ไล่ดั้งให้ดูโด่งเด้งขึ้นมานะคะ คราวนี้ก็มาถึงขั้นตอนการปัดแก้มนะคะ โบเลือกใช้ blush on สีชมพูบาร์บี้เลยนะคะ พวงแก้มจะได้น่ารักน่ารักค่ะ ต่อมาเรามาลงไฮไลท์บริเวณโหนกแก้มเลยนะคะ ลงเป็นรูปตัว C เลยค่ะ เวลาแสงตกกระทบจะสวยมากเลยค่ะ เท่านั้นยังไม่พอนะคะ โบจะใช้แป้งไข่มุก ลงบริเวณใบหน้าเป็นรูปตัว G นะคะ เพื่อให้ใบหน้าของเราวิ้งวาวขาวกระจ่างใสดูมีออร่ามากขึ้นค่ะ เพราะวันนี้เป็นวันพิเศษของเรานะคะ มาถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วค่ะ โบเลือกใช้ลิปสติกสีชมพูเนื้อ matte เลยนะคะ ทาไปเลยค่ะ เป็นสีชมพูที่หวานมากค่ะ สีจะได้ติดทนยาวนานหวานตลอดทั้งคืนเลยค่ะ เท่านี้ก็เสร็จแล้วค่ะสำหรับลุคหวานๆแต่งหน้าไปเดทของโบนะคะ เซ็ตผมซะหน่อยค่ะจะได้สวยๆ อ่า เซตเซต เป็นยังไงกันบ้างคะ เมื่อแต่งออกมาเสร็จแล้วก็ได้ลุคประมาณนี้นะคะ ก็จะเป็นโทนที่ตาจะเป็นโทนแบบเออเป็นสีชมพูเหลือบน้ำตาลนะคะ แล้วก็แก้มจะเป็นสีชมพูหวานๆเลย แล้วก็ริมฝีปากก็จะเป็นสีชมพูหวานๆเลยนะคะ ก็ได้เท่านี้นะคะ ส่วนตาเนี่ยก็ไม่ได้คมอะไรมากมาย แต่ว่าก็พอออกงานได้นะคะ ซึ่งปกติลุคแบบนี้นะคะโบก็แต่งในชีวิตประจำวันบ่อยมากเลยนะคะ เพราะว่าเป็นลุคที่แต่งง่ายแล้วคิดว่าเราแต่งแล้วออกมาแล้วเรามันเข้ากับเราแน่นอนนะคะนะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้โบเลยนะคะ เพราะว่า โบอะรู้ตัวเลยว่าโบเป็นคนที่ตัดต่อคลิปสำหรับแต่งหน้าไม่ค่อยเก่งอะค่ะ คือโบยังไม่รู้เลยว่าโบโบควรจะตัดตอนไหนอะไรยังไงอย่างเงี้ยค่ะ กล้องควรจะมามุมไหนถึงจะให้เห็นสีชัดอย่างเงี้ยค่ะ โบไม่โบยังไม่ค่อยรู้เลยค่ะ ก็ถ้ามีอะไรผิดพลาดไปก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ขอโทษด้วยนะคะ ยังไงก็ไปก่อนละกันนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมช่วยโบกดไลค์นะคะ เป็นกำลังใจให้โบด้วยนะ โอเคค่ะ ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย